มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทหารหนุ่มผู้เป็นอัมพาตครึ่งตัวถูกเรียกมาปฏิบัติภารกิจเปลี่ยนร่างกายของเขาให้ต้องกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวเพื่อให้ตัวเขาได้เข้าไปสอดแนมหาทางขโมยอัญมณีสุดมีค่าของพวกมัน แต่ทว่าเมื่อเขานะครับได้อยู่ในร่างของมนุษย์ต่างดาวนานขึ้นเท่าไหร่ ความคิดของเขามันเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และเรื่องราวของเขามันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง i wanna tell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้ถึงสักสี่ร้อยไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า อวตาร กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นที่เจคซัลลี่ ในตอนนี้เจคเนี่ยได้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลในไครโอเป็นเวลาห้าปีเก้าเดือนกับอีกยี่สิบสองวัน และเมื่อเขาเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาเขาเนี่ยก็ได้มาถึงนอกอวกาศที่แพนโดล่าแล้วครับ โดยเจคเขาเนี่ยเป็นทหารนาวิกโยธินหนุ่มแต่เขาเนี่ยก็ได้ประสบอุบัติเหตุทางระเบิดทำให้ขาทั้งสองข้างเนี่ยพิการจนไม่สามารถเดินได้อีก ส่วนทอมมี่ฝ่ายพี่ชายของเจคเขาเนี่ยก็ได้ถูกปล้นและก็โดนยิงเสียชีวิตก่อนการเดินทางอวกาศเพียงหนึ่งสัปดาห์ และทอมมี่นั้นเขาเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าโครงการอวตาร และเขาเนี่ยก็เป็นคนที่อยากถูกส่งออกไปหาคำตอบนอกอวกาศมาก แต่แล้วเขาเนี่ยก็ไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว และพอเป็นแบบนั้นทำให้เจคนะครับก็เลยต้องรับช่วงต่อสัญญาของทอมมี่ในโครงการอวตารเนื่องจากจีโนมของเจคเนี่ยเหมือนกับทอมมี่ทุกอย่างและเขาเนี่ยจะได้เริ่มต้นใหม่ในโลกใบใหม่และก็ได้ค่าตอบแทนที่ดีกว่าเงินเดือนทหารมากๆ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับการที่มาปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้มันเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สูงเช่นกัน และการที่พวกเขานะครับจะสามารถออกไปสู่เหมืองบนแพนโดล่าได้นั้นทุกคนจะต้องสวมหน้ากากออกซิเจนเพราะหากไม่มีหน้ากากจะหมดสติในยี่สิบวินาทีก่อนจะตายในอีกสี่นาทีต่อมา และหลังจากนั้นนะครับหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงเขาเนี่ยก็ได้สรุปรายงานให้ฟังว่าที่นี่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดหลังรั้วพวกมันเนี่ยพร้อมจะฆ่าและกินพวกเขา ประชากรพื้นเมืองที่นี่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่เรียกว่าชาวนาวี และพวกเขาเนี่ยก็ชอบใช้ธนูอาบยาพิษที่จะทำให้หัวใจเนี่ยหยุดเต้นในหนึ่งนาที และพวกเขาก็มีกระดูกแข็งแกร่งด้วยเส้นใยคาร์บอนธรรมชาติทำให้ยากที่จะถูกสังหารได้ และหลังจากนั้นนะครับหนังเนี่ยก็จะตัดภาพไปที่ดรนอมสเปลแมนเพื่อนที่ได้ร่วมฝึกโครงการอวตารของทอมมี่ ซึ่งเขานะครับก็เป็นคนที่ขับอวตารเช่นเดียวกันกับเจค และทั้งคู่เนี่ยก็มาที่นี่เพื่อจะควบคุมร่างอวตาร และการควบคุมนั้นมันเนี่ยก็คือการควบคุมทางไกลที่กำเนิดมาจากการรวมตัวของ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์และก็ ดี เอ็น เอ ของชนพื้นเมือง และทั้งคู่นะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ทักทายซึ่งกันและกันก่อนที่จะเข้าสู่ห้องลิงก์ห้องที่ที่พวกเขาจะเชื่อมต่อกับร่างอวตารโดยมีดรแม็กพาเทลเป็นผู้ดูแล และร่างอวตารของทอมมี่นั้นนะครับมันเนี่ยก็มีหน้าตาเหมือนทอมมี่และเจคไม่มีผิด และฝ่ายร่างอวตารนั้นนะครับผู้ขับเนี่ยก็จะต้องเข้าคู่กันกับร่างอวตารของตนเพื่อให้ระบบประสาทเนี่ยเข้ากันได้ดี และพอเป็นแบบนั้นเจคเนี่ยจึงถูกเสนองานนี้ให้เพราะเขาจะเชื่อมต่อกับอวตารของทอมมี่ได้ ทำให้เขาจึงต้องมาอยู่ที่นี่เพื่อทำงานวิทยาศาสตร์แทนทอมมี่นั่นเอง โดยหัวหน้าของโครงการอวตารนั้นนะครับ นั่นเนี่ยก็คือเกสออกัสติน และเธอเนี่ยก็เป็นคนเขียนตำราเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์บนแพนโดล่า และเธอเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากการขับร่างอวตารของเธอ และเมื่อเธอกลับมาแล้วแม็กเนี่ยก็ได้พานอมและเจคมาทำความรู้จัก และเกสเนี่ยก็ดูพอใจกับนอมเพราะเขาเนี่ยพูดภาษานาวีได้ แต่เจคเนี่ยกลับไม่เป็นที่น่าพอใจ เพราะเธอนะครับต้องการทอมมี่ผู้ที่ผ่านการอบรมสามปีเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะมากกว่า และนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยถึงกับโวยวายกับพาร์เกอร์แต่เขาเนี่ยก็ทำให้เธอยอมทำงานกับเจคเพราะจุดประสงค์หลักของภารกิจนี้นั่นก็คือการได้ครอบครองอันออฟเทเทียมและที่มีมูลค่ามหาศาลถึงยี่สิบล้านเหรียญต่อกิโลกรัม และเกสเนี่ยก็ยังไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับชนชาวพื้นเมืองได้เลย โดยหลังจากที่เจคเนี่ยครับได้พูดคุยกับเกสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจคเนี่ยก็ได้เข้าควบคุมร่างอวตารของตัวเองเป็นครั้งแรก โดยเขาเนี่ยก็ตื่นเต้นเกินไปหน่อยที่สามารถรู้สึกถึงแขนขาและนิ้วเท้าได้ ทำให้เขาก็ได้รีบร้อนลุกขึ้นในร่างของอวตารก่อนจะออกจากห้องแลบแล้วก็วิ่งไปด้านนอก โดยที่ประสาทของเขาก็ตอบสนองได้ดีและรวดเร็วมาก และในยามหลับเขาเนี่ยจะกลับเข้าร่างมนุษย์ของตัวเองอีกครั้ง โดยที่นอกจากจะต้องควบคุมร่างของอวตารแล้วเจคเนี่ยก็ยังถูกทูดี้ขอให้ช่วยไปเป็นพลปืนเพราะว่าขาดคนอีกครับ และทางฝ่ายของผู้พันเองเพื่อให้เห็นแก่หน่วยนาวิกที่ได้มารวมตัวกันในโครงการอวตาร เขาเนี่ยก็ได้ขอให้เจคเข้าไปคุกคีกับชนพื้นเมืองเพื่อหาวิธีให้พวกเขายอมหรือว่าถ้าไม่ยอมก็ให้หาวิธีกำลาบมา โดยให้เขานะครับทำงานกับเกตแค่ในนามเท่านั้นและต้องมารายงานข่าวกับผู้พันเพื่อแลกกับการได้ขากลับมาเมื่อพวกเขาเนี่ยสามารถกลับไปยังโลก ทำให้เจคก็ได้ตอบตกลงกับผู้พันไป และต่อจากนั้นในวันต่อมานะครับเจคเนี่ยก็ได้เข้าขับร่างอวตาร โดยเขา นอม และเกสก็ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่ทูดี้เนี่ยเป็นคนขับออกไปยังป่าเพื่อตามหาชาวนาวี และระหว่างที่เกส นอม ได้เก็บตัวอย่างพืช เจคเนี่ยก็ได้เดินสำรวจจนไปเจอกับธนาทอสัตว์ป่าดุร้าย เขาเนี่ยก็เลยวิ่งหนีและกระโดดลงหน้าผาตกน้ำไป ทำให้เกส นอม และทูดี้ก็ได้บินวนตามหาเจคจนใกล้มืด แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่เจอ ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องกลับไปที่ฐาน เพราะว่าผู้พันนะครับสั่งห้ามออกปฏิบัติการในเวลาตอนกลางคืน และที่ทางฝั่งของเจคนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็พยายามจะหลบหนีบรรดาสัตว์ในป่าต่างๆจนเขาเนี่ยเกือบจะพลาดท่า แต่แล้วเนทีลี่ก็ได้มาช่วยเอาไว้ และในยามค่ำคืนในป่าพืชต่างๆเนี่ยก็ได้เปล่งแสงออกมาอย่างสวยงาม และเจคเนี่ยก็ได้เดินตามเธอแต่เธอเนี่ยก็โกรธที่เขาคือต้นเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยต้องฆ่าสัตว์ตัวนั้น แต่ทว่าพอเจคเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็งและก็ไม่หวั่นกลัวแต่เขาเนี่ยก็โง่เขลาเหมือนเด็กน้อยที่ส่งเสียงดังและก็ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร เธอเนี่ยครับจึงต้องช่วยชีวิตของเขา ทำให้ต่อจากนั้นนะครับเจคเนี่ยก็เลยพยายามจะคุยกับเธอก่อนจะขอให้เธอสอน และเธอเนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่าเธอเนี่ยเรียนภาษามนุษย์มาจากไหน แต่ทว่าในตอนนั้นเองเอวาเมล็ดพันธุ์ไม้ศักดิ์สิทธิ์สีขาวก็ได้บินมาเกาะรอบตัวของเจค และมันเนี่ยก็คือลางนิมิต และตอนนั้นเองเจคเนี่ยก็ได้ถูกซูเตผู้นำเผ่าคนต่อไปเนี่ยจับตัวไปยังเผ่าโอมาติกายาเพื่อที่จะให้โมอาดแม่ของเนทีลี่ซึ่งมีตำแหน่งซาฮิกหรือผู้แปลเจตนารมณ์แห่งเอวาหรือว่าคล้ายๆคนทรงเจ้านั่นแหละครับเพื่อให้เธอเนี่ยตัดสินว่าเขาเนี่ยควรถูกฆ่าหรือไม่ โดยฝ่ายเอทูคานพ่อของเนทีลี่เขาเนี่ยก็ไม่ชอบใจที่เธอเนี่ยพาเขาเข้ามาในถิ่น แต่ทว่าโมอาดนะครับเธอเนี่ยก็ได้ตัดสินให้สอนเขาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวนาวี พอเป็นแบบนั้นเจคเนี่ยก็เลยต้องแต่งตัวเหมือนพวกเขาพูดภาษาพวกเขานอนบนต้นไม้เช่นพวกเขา และขณะที่เขาหลับร่างมนุษย์ของเขาเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมา โดยหลังจากที่เจคนะครับได้ตื่นขึ้นมาแล้วพาร์เกอร์เนี่ยก็เลยแสดงให้เจคเห็นว่าหมู่บ้านของโอมาติกายามันเนี่ยตั้งอยู่บนแหล่งแร่อันออฟเทเทียมที่กินบริเวณกว้างถึงสองร้อยกิโลเมตร ทำให้พาร์เกอร์และผู้พันพวกเขาเนี่ยก็ต้องการไล่ที่ชาวเผ่าออกไป และต้องการให้เจคเนี่ยหาอะไรล่อให้พวกนั้นอพยพออกจากพื้นที่ ไม่เช่นนั้นพวกเขาเนี่ยก็ต้องฆ่าชาวเผ่าพื้นเมืองเสีย และพวกเขานะครับก็ให้เวลาเจคเนี่ยสามเดือนก่อนจะส่งกองทัพหุ่นยนต์เหล็กเนี่ยบุกเข้าไป และหลังจากที่คุยกับพวกผู้พันเสร็จแล้วนะครับ เกรซเนี่ยก็ได้ทบทวนคนสำคัญของเผ่าให้เจคได้ฟังอีกรอบ โดยที่เนทีลี่เธอเนี่ยจะเป็นซาฮิกคนต่อไป และเธอเนี่ยก็ถูกจับให้คู่กับซูเต ทำให้หลังจากนั้นเจคเนี่ยก็ได้เข้าร่างอวตารอีกครั้ง และที่หมู่บ้านเนทีลี่เนี่ยก็ได้สอนให้เจครู้จักสายสัมพันธ์ซาเฮลู และเจคเนี่ยก็ได้รายงานโครงสร้างภายในต้นไม้ใหญ่กลางหมู่บ้านให้ผู้พันและพาร์เกอร์ โดยที่แม็กเนี่ยก็มาเห็นเข้า และเพื่อไม่ให้ผู้พันและพาร์เกอร์เข้ามาแทรกแซงเกรซนะครับจึงย้ายไปใช้ลิงเคลื่อนที่บนฮาเลลูยาภูเขาลอยฟ้าบนแพนโดล่าในตำนานแทน และเกสนะครับก็ได้รู้ว่าเจคเนี่ยแอบคุยกับผู้พันแต่เธอเนี่ยก็ยังต้องการตัวเขาอยู่เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถเข้าไปในหมู่บ้านได้ ทำให้เกรซจึงได้พาเจคเนี่ยไปด้วย และเมื่อฝ่ายเจคนะครับเขาเนี่ยได้กลับเข้าไปที่หมู่บ้าน เนทีลี่เนี่ยก็ได้พาเขาขึ้นไปบนยอดต้นไม้ใหญ่ โดยเธอเนี่ยก็สอนให้เขาได้รู้จักการเชื่อมสัมพันธ์กับอีกลาน และเมื่อซาเฮลูเกิดขึ้นอีกลานเนี่ยจะรับใช้นักล่าคนเดียวไปช่วยชีวิต และเพื่อจะเป็นนักล่าอารอนยูเจคเนี่ยจะต้องเลือกอีกลานของตัวเองเมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อม และในตอนนี้นะครับฝ่ายเจคเนี่ยเขาก็ได้เรียนภาษานาวีจากทั้งเนทิลี่และนอม ทำให้เขาเนี่ยแข็งแรงขึ้นวิ่งได้ไกลขึ้น และทุกๆวันเขาเนี่ยจะฝึกแกะรอยหาแหล่งน้ำ และต่อจากนั้นเจคเนี่ยก็ได้ช่วยพูดกับโมอาด และนั่นก็ทำให้เกสเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านได้อีกครั้งหลังจากโรงเรียนเนี่ยถูกปิดไป และจากนั้นนะครับเจคเนี่ยก็ได้ฝึกกับเนทิลี่จนในที่สุดเธอเนี่ยก็คิดว่าเขาพร้อมแล้ว และการฝึกขี่อีกลานหรือแบนชีคือด่านทดสอบที่นักล่ามือใหม่ทุกคนเนี่ยต้องผ่าน และเจคเขาเนี่ยก็ได้เลือกอีกลานของเขาและมันเนี่ยก็ได้เลือกเขาเช่นกัน ทำให้เขานะครับทำซาเฮลูแล้วก็ขี่อีกลานออกบินได้สำเร็จ และฝ่ายเนทิลี่ก็ได้พาเจคเนี่ยบินเข้าไปถึงพฤกษาแห่งวิญญาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่ห้ามคนนอกเนี่ยเข้ามาโดยเด็ดขาด และต่อจากนั้นนะครับ วันเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านพ้นไป และเวลาสามเดือนมันเนี่ยก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และเจคเขาเนี่ยก็ไม่ได้รายงานต่อผู้พันเลยเป็นเวลาสองอาทิตย์แล้ว แต่เขาเนี่ยก็ได้บอกข้อมูลที่อยู่ของพฤกษาแห่งวิญญาณกับผู้พันไป และผู้พันจะส่งเขากลับในคืนนั้นเลย แต่ทว่าเจคเขาเนี่ยก็ยังต้องการเข้าพิธีกรรมสุดท้ายเพื่อให้ได้เป็นหนึ่งในพวกเขาและได้รับความไว้ใจ และเจคนะครับเขาเนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถเกลี้ยกล่อมให้พวกเขาเนี่ยย้ายไปได้ ทำให้ต่อจากนั้นนะครับเจคเนี่ยก็ได้เข้าพิธีแล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นโอมาติกายา และต่อจากนั้นณสถานที่รับฟังคำอธิษฐานที่ต้นอูทลายาเมาคีณพฤกษาแห่งเสียงบรรพชน เจคและเนทิลี่ก็ได้มีสัมพันธ์กัน ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะหลับไป และฝ่ายเจคเขาเนี่ยก็ได้กลับสู่ร่างมนุษย์ ส่วนฝ่ายเนทิลี่เธอเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นเพราะเสียงรถตักเนี่ยเข้ามาทำลายพฤกษาแห่งวิญญาณ ทำให้ในตอนนั้นร่างอวตารของเจคก็กำลังตกอยู่ในอันตราย ทำให้เจคนะครับก็ได้เข้าร่างอวตารและพยายามจะไปหยุดรถตักแต่เขาเนี่ยก็ทำไม่ได้ ทำให้ฝ่ายซูเตก็กำลังจะนำทัพออกรบ เจคเนี่ยก็เลยพยายามจะห้าม แต่ทว่าฝั่งผู้พันเขาเนี่ยก็ได้บุกเข้าไปปิดลิงก์ของเจคกับนอม ทำให้ร่างอวตารของทั้งคู่มันเนี่ยหมดสติล้มลง และในจังหวะนั้นเองเกสเนี่ยก็ได้พยายามอธิบายให้พาร์เกอร์และผู้พันฟังว่าต้นไม้เหล่านั้นเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แต่ละต้นเนี่ยมีสื่อเคมีไฟฟ้าที่เชื่อมถึงกันเป็นโครงสร้าง ชาวนาวีเนี่ยสามารถเชื่อมกับมันได้เหมือนหน่วยความจำซึ่งครอบคลุมทั้งดาวแพนโดล่า แต่วิดีโอ log ของเจคที่บอกให้รู้ว่าชาวนาวีจะไม่ยอมออกจากโฮมทรี มันนะครับยิ่งทำให้ผู้พันมั่นใจในการบุกโจมตีของเขา และเขาเนี่ยก็จะนำยานไปบุกโฮมทรี ทำให้เจคและเกตก็เลยกล่อมให้พาร์เกอร์เนี่ยยอมให้เจคไปเจรจากับพวกเขาก่อน พาร์เกอร์นะครับก็เลยยอมให้เวลาพวกเขาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เจคเนี่ยก็เลยไปสารภาพต่อชาวนาวีต่อเนทีลี่ว่าเขาเนี่ยรู้มาตลอดเขาเนี่ยถูกส่งมาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวนาวีเพื่อจะได้แจ้งข่าวนี้ และเพื่อให้พวกเขาเชื่อ และแม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเจคเนี่ยรักป่ารักโอมาติกายารักเนทีลี่ แต่ในตอนนี้เธอเนี่ยก็ไม่เชื่อใจเขาอีกแล้ว ทำให้เจคและเกตนะครับก็เลยบอกให้พวกเขาหนีแต่พวกเขาเนี่ยก็เลือกที่จะสู้ และในต่อจากนั้นนะครับทำให้ฝั่งของเจคและเกตพวกเขาเนี่ยก็เลยถูกจับมัดเอาไว้ ก่อนที่ผู้พันจะสั่งระดมยิงกระสุนแก๊ส ทำให้ชาวนาวีเนี่ยตอบโต้ด้วยธนูแต่ยานเนี่ยก็ไม่สะทกสะท้านเลย กระสุนเพลิงนะครับได้ถูกยิงใส่โฮมทรี และขณะที่ไฟเนี่ยเริ่มไหม้ชาวนาวีเนี่ยก็ได้หนีเข้าป่า โมอานเนี่ยก็ได้ช่วยปล่อยเจคและก็เกตให้เป็นอิสระ และเธอเนี่ยก็ขอร้องว่าถ้าเขาเนี่ยเป็นพวกเดียวกันก็ให้ช่วยพวกเขาด้วย และในตอนนั้นระเบิด missile เนี่ยก็ถูกยิงเพื่อจะทำลายล้างต้นไม้ใหญ่ให้ล้มลง ทำให้ชาวนาวีนะครับก็ได้ต่างวิ่งหนีตายกันไป และเมื่อต้นไม้นะครับได้ถูกทำลายผู้พันเนี่ยก็ได้สั่งให้ทุกคนกลับฐาน ในตอนนั้นเอทูคาเนี่ยก็ถูกไม้ปักเข้ากลางอกจนเขาเนี่ยเสียชีวิต และร่างอวตารของเจคและเกตก็ได้ถูกพาร์เกอร์เนี่ยสั่งให้ปิด ทำให้เจคเกรซและนอมได้ถูกขังเอาไว้ ในตอนนั้นทูดี้และแม็กก็ได้ช่วยให้พวกเขาเนี่ยหนีออกไปได้ และในขณะที่พวกเขานะครับกำลังจะขึ้นยานหนี เกสเนี่ยก็ได้ถูกยิงเข้าที่ท้องทำให้พวกเขาเนี่ยต้องไปให้ชาวนาวีช่วยเหลือเธอ แต่ทว่าตอนนี้ซูเต้เนี่ยเป็นใหญ่สุด และเขาเนี่ยคงไม่ยอมให้พวกเขาเข้าไปใกล้ แต่ทว่าเจคเนี่ยก็จะขอลองดู และทั้งสองฝ่ายก็ต่างยังต้องพึ่งพากันและกัน การที่เจคนะครับจะกลับเข้าไปได้อีกครั้งเขาจะต้องยกระดับตัวเองอีกขั้น โดยการยกระดับตัวเองของเขานั่นก็คือเขานะครับจะพิชิตโทลุกพอโทลุกในตอนนี้มันเนี่ยคือจอมพิฆาตเวหาไม่มีสิ่งใดจู่โจมมันได้ ทำให้ในตอนนั้นเจคเนี่ยก็เลยขี่อีกลานของเขาเข้าจู่โจมมันจากด้านบน ส่วนทางด้านของชาวนาวีนะครับในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็รวมตัวกันอยู่ที่พฤกษาแห่งวิญญาณ และเมื่อพวกเขาไล่ที่อยู่ จู่ๆในตอนนั้นเองเจคเนี่ยก็ได้ขี่โทลุกเข้ามา และเขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นโทลุกมักโต้แล้วทำให้ชาวนาวีเนี่ยยอมรับเขารวมทั้งเนทีลี่และซูเตด้วย ทำให้โมอาดนะครับก็ได้ทำพิธีช่วยเกส โดยเธอนะครับจะเข้าสู่ร่างอวตารของเธอโดยผ่านเอวา และเกสเนี่ยก็ได้อยู่กับเอวาโดยเธอเนี่ยก็ได้เห็นว่าเอวามีจริง แต่ทว่าบาดแผลของเกสเนี่ยก็สาหัสมาก และเจคเนี่ยก็พาเธอมาช้าไป ในตอนนี้เกสเนี่ยก็ได้ไปอยู่กับเอวาแล้ว เจคเนี่ยก็เลยพูดกับชาวโอมาติกายาว่าพวกเขาเนี่ยบินไปกับเขาแล้วก็เรียกคนจากเผ่าอื่นๆมา และพวกเขาก็จะไม่ยอมให้คนจากฟ้ามาเอาทุกสิ่งทุกอย่างไป และเมื่อพวกเขาเนี่ยคิดได้แบบนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ส่งสารไปทั่วจตุรทิศ ทำให้เผ่าอาชาบนที่ราบสูงเผ่าอีกลานแห่งทะเลบุรพา เมื่อพวกเขาเนี่ยถูกโทลุกบักโตเรียก พวกเขาเนี่ยก็ต้องย่อมมา และหลังจากนั้นแม็กเนี่ยก็ได้ส่งข่าวบอกเจคว่าทางผู้พันเนี่ยก็พร้อมรบมากเต็มสูบ เขาเนี่ยเตรียมเครื่องบินทิ้งระเบิดกับระเบิดลังใหญ่เอาไว้เพื่อจะข่มขวัญให้หมดกำลังใจสู้ และทางฝั่งของเจคเขาเนี่ยก็มีคน สองพัน จาก สิบห้า เผ่าที่ชำนาญพื้นที่ภูเขา และพวกเขาเนี่ยก็ได้เปรียบเรื่องทำเล ทำให้ในตอนนั้นนะครับกองทัพทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ได้บุกโจมตีกัน และชนเผ่าทางบกกับนอมพวกเขาเนี่ยก็เริ่มถอยทัพเพราะว่าโดนบุกอย่างหนัก และที่ทางอากาศเนทิลี่นะครับก็ได้ถูกยานไล่ตามแล้วก็ยิงอีกลานของเธอตาย และทางฝั่งของซูเตเองเขาเนี่ยก็ได้บินเข้าไปสู้ถึงยานแต่ก็ถูกกระสุนยิงตายเช่นกัน ส่วนทางด้านของทูดี้ที่พยายามจะช่วยเหลือจากยานของเธอเธอเนี่ยก็ต้องถอยกลับฐานไปเพราะว่ายานเนี่ยถูกยิง แต่ทว่าผู้พันก็สั่งยิงยานเธอจนระเบิดเสียก่อนครับ และนอมเขาเนี่ยก็ถูกยิงบาดเจ็บก่อนจะหมดสติลงไป และในจังหวะนั้นเขาจึงกลับเข้าร่างมนุษย์ของตัวเอง และในขณะนั้นเองทางด้านของเนทิลี่เธอเนี่ยก็ได้ถูกล้อมและกำลังจะเพลี่ยงพล้ำ ในตอนนั้นเอวาเนี่ยก็ได้รับฟังคำขอของเจค และเธอเนี่ยก็ได้ส่งสัตว์ทั้งหมดมาแล้วก็ช่วยเหลือพวกเขาไว้ ในตอนนี้นะครับธนาธรเนี่ยก็ยอมให้เนทิลี่เนี่ยขี่มันจนได้ และฝ่ายเจคเขาเนี่ยก็ได้ทำให้ยานผู้พันระเบิดก่อนจะตกลงสู่พื้น และผู้พันเขาเนี่ยก็ได้ใช้หุ่นยนต์บังคับหนีออกมาจากยาน ทำให้ในตอนนั้นเนทิลี่และธนาธรก็ได้สู้กับผู้พัน แต่ผู้พันเนี่ยก็ได้แทงธนาธรตาย และผู้พันก็พยายามจะทำลายลิงก์ของเจคจนเจคเนี่ยเกือบโดนผู้พันฆ่าทิ้งแล้ว แต่ทว่าเนทิลี่ก็ได้ยิงธนูปิดชีพผู้พันได้ทัน ทำให้เจคเนี่ยกลับเข้าร่างของตัวเองแต่เขาเนี่ยก็ใส่หน้ากากออกซิเจนไม่ทัน ทำให้เนทิลี่ก็ได้เข้ามาช่วยใส่หน้ากากให้เขาได้ แล้วฝ่ายพวกมนุษย์นะครับก็ได้ถูกส่งกลับไปยังโลกเหลือเพียงไม่กี่คนที่ถูกเลือกให้อยู่ต่อ และเมื่อเวลาแห่งความรันทดได้จบลงโทลุกมักโต้ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป ทำให้โทลุกนะครับก็ได้บินจากไป และเจคเนี่ยก็ได้บันทึกวิดีโอ log สุดท้ายของเขาก่อนที่เขาจะไปเข้าพิธีฉลองร่างของตัวเอง และเจคเขาเนี่ยก็ได้เข้าร่างอวตารได้สำเร็จและก็มีชีวิตอยู่ในร่างนั้นต่อไป ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่องอวตาร โดยหนังเรื่องนี้มันนะครับก็เป็นหนังที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งมากๆเลยครับ และเร็วๆนี้ภาคสองเนี่ยก็กำลังจะมากันแล้วผมนี่เราจะไปดูเลยครับน่าจะมันไม่ต่างจากภาคแรกแน่ๆ แต่ที่แน่ๆเลยกราฟิกในเรื่องภาคสองเนี่ยน่าจะโหดจัดเลยครับ และเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับหนังเรื่องนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้นะครับก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนเลยครับ ส่วนใน iwannatell Score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปพวกผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของพวกเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกผมสปอยเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มแล้วก็ลิงก์ ไอ จี ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเรา iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ